เอา
เอา
Happy birthday
Birthday to you
ใครวันเกิด
Happy birthday
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ทำไม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ด็อกเตอร์สวัสดีค่ะคุณแท็กสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
วันเกิดใช่ไหมวันเกิดใช่ไหมอ้าวเอาวันเกิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันเกิดผม
ยัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีใครวันเกิดเลย
เอาไม่ใช่เหรออ้าวเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
นี่อุตส่าห์เอาของขวัญมาให้
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
นี่เราแต่งเต็มกันมาเนี่ย
ดู ไลน์กลุ่มบอกว่าไงมาวันเกิดด็อกเตอร์แล้วก็แท็ก
ไม่มีไม่มี
เอา
แล้วให้แต่งธีมผู้หญิงผู้ชาย
วันหลังมึงใช้วอลแล้วมึงจะอ่านในไลน์กลุ่มว่าสวัสดีวันจันทร์อังคารอยู่นั่นแหละ
เนี่ยก็เลยเอาเนี่ยของขวัญมาให้
นี่
เป็นของขวัญสำหรับคนรักสุขภาพ
แจกเลย
เอา
แจกเลยไหนดูซิยังคือ
นะคะเป็นกาแฟเอสคอฟฟี่นี่ค่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็น
ค่ะ
ไหนเป็นยังไงไหนว่า
ยังไง
เนี่ยเพราะว่ารักก็เลยต้องเอาของขวัญมาให้
อ่ะ นี่
วันเกิดไม่รู้ว่าเข้าใจ
เป็นไง
เอามามา
ผิดอุตส่าห์แต่งตัวจัดเต็มมาเลย
ไหนมันเป็นยังไงดูซิ โอ้
นะคะเอาล่ะสำหรับ
เรียบร้อย
แต่งตัวอย่างจะไปเล่นหนังพจน์อานนท์เนี่ยเมย์
แรงมากแท็ก
แต่ <laughs>
ไม่ไหวหน้าเลยเหมือนโดนตบกลางไลฟ์
หมดเลยนะ
นะ อันยังไงครับ
ด็อกเตอร์คะอันนี้ฟ้องได้ไหมเหมือนโดนตบกลางไลฟ์
ฟ้องไม่ได้ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะปอ
ไม่ได้เหรอคะ
ฟ้อง
ไม่ได้
นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะเพราะตอน
ค่ะ
ในฐานะของกาแฟนะคะกาแฟ
นี้เขาฟ้องกันหนักไปแล้ว ตอนนี้เขาเข้าคุกกันบ้างเลย
รัชดาเอสคอฟฟี่นะคะเป็นกาแฟรักสุขภาพ
เฮ้ยแม่ บางทีแม่ก็เว้นจังหวะหน่อยแม่
แม่รีบอ่ะ
เขาเพิ่งเริ่มจับเวลา
ไม่ใช่เวลาน้อยก็ต้องรีบพูด
ไม่เป็นไรได้เลยครับ
อย่าไปเริ่มอย่าไป
ใช่ไหมคะ
อันไหนที่เอามาฝากเขา
เริ่ม อันไหนเขาก่อน
อันนี้ค่ะแม่ค่ะ
โอเค
Thank you
หนูขอนะคะในนั้นเลย
อ้าว ฝากข้าวฝากเขา
ฝากเขาฝากฝากเขาฝาก
มึงเอาไปก็ได้
เอาอย่างนี้นะคะตอนนี้นะคะ
ไม่อะไรใจดี
มันคือยังไงไหนว่ามาสิ
ปออยากจะบอกทุกคนว่ากาแฟเอสคอฟฟี่นี่นะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพแท็กรักตัวเองไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะมาลูก จ้ะ
รักตัวเองจ้ะแม่
รักไหม
รักตัวเองรักพ่อรักแม่ไหม
รักที่สุด
รัก
รัก
เลยจ้ะ
ทุกคนรักพี่ไหม
รักพี่จ้ะ
เอ้ย
รัก
รัก
พูด
นี่นะคะ
พี่จ้ะ
ดีแท้
ถ้าเรารักกันเราก็ต้องมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะว่ากาแฟนี้เป็นกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพจริงปกติเนี่ยเรากินกาแฟเนี่ยนอกจากกาแฟแล้วเราต้องใส่นมอะไร
จ้ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
นมจากเตาปะ
เฮ้ย
ฮะ
จากเต้าวัวเหรอหรือไงไม่ใช่
นมตับเต้าอะไรหรอ
หรือถ้าไม่ใช่นมจากเต้านะคะหรือว่านมวัวนะเราจะต้องใส่ครีมอะไร
ค่ะ ครีมทาผิว
บ้าเหรอ
แต่ก่อนจะไปขอโปรโมชั่นก่อนได้ไหมวันนี้
ได้สิ
ได้ค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเลยปกติแล้วเนี่ยถ้า3กล่องเนี่ยเราจะขายอยู่ประมาณ900กว่าบาทนะคะแต่ตอนนี้ค่ะตะกร้าที่เราอยู่ตอนนี้คือ 3กล่องค่ะเหลือ499บาทค่ะ
โปรโมชั่น จ้ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ นี่499 บาทค่ะ
ใช่แล้ว
ได้กี่กล่องได้กี่กล่อง
ได้ 3กล่องเลยค่ะ
นี่ 3กล่องจ้ะ
3 กล่องนี้นะ 3 กล่องนี้นะ
3 กล่องเท่าไหร่นะ 3
3 กล่อง
ใครอยากเอาไปทดลอง
กล่อง 499
499
หนึ่งกล่องก่อนได้199
ค่ะ
มันมีตัวเลือก
ครับ
อะไรนะคะ
มีตัวเลือกในตะกร้านะทุกคน
ใช่จ้ะมีตัวเลือกใน
มีตัวเลือกในตะกร้าด้วย
199ก่อน 199
ตะกร้า
เอา
ก่อน
199 ก่อน
199ก่อนลองดูเรามีหลายตะกร้า
ตั้งแต่มาแล้วกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอาช้าช้าชัดชัด
เดี๋ยวก่อน
จ้าจ้าจ้าคนสวย
กูเอาไอ้ตัวนี้เอาของก่อนเอามึงดิมึงก่อน
เอา สวัสดีค่ะ
เอาเจ๊แต๋วก่อนเจ๊แต๋วก่อน
มันไม่ใช่เจ๊แจ๋ว
เจ๊หวี
เจ๊หวี
เอาสมีหมุยเอาเลย
สมีหมุยด็อกเตอร์อันนี้นะคะเป็นกาแฟอีฉันเนี่ยแพ้นมวัว
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันหุ่นเหมือนอีฉัน
อ๋อ
อีฉันกินไม่ได้เพราะฉะนั้นกาแฟตัวนี้คนที่แพ้นมวัวสามารถรับประทานได้ค่ะ
จัดไปเลย
นี่คือความแตกต่างของกาแฟนี้
แล้วเวลากิน
เวลาจะกิน
แล้วจะทำยังไง
ก็นี่ค่ะให้แท็กเทดู
โอเคเป็นกาแฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองนะ
หนึ่งกล่องนี้นะคะมี 10 ซองค่ะ
แล้วก็ขายไงซื้อ2แถม1
ใช่ค่ะ
ค่ะ2แถม1เป็นราคาเท่าไหร่นะ
499 บาท
499 บาท3ห่อค่ะเร็ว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 ไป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 
เฮ้ยไปแค่ มาขายก่อนมาขายก่อน
นี่แม่ไปขายแม่ไปขาย
3 กล่อง 499 นมที่บอกว่าไม่ได้ใช้นมวัวไม่ใช้น้ำตาลและไม่ใช้อะไรหญ้าหวานค่ะแล้วก็นมที่มาจากพืชก็คือนมข้าวโอ๊ตค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ทำให้เป็นแบบนี้
199 บาท1กล่องนะครับ
จ้า
199 บาท1กล่องถ้าใครอยากได้1กล่องเอาไปก่อนเลย199 บาทถูกมาก
แต่ถ้าซื้อ2กล่องแถมอีก1กล่องเป็น400
99 บาท
เรามีตัวอย่างให้ดู
นี่
อันนี้นะคะ before
อันนี้
คือ
after
อันนี้ before อันนี้ before
อันนี้ before
อันนี้ after
นี่และอีฉัน after shock
ก่อนที่จะกินกาแฟ
ทำไมฮะดร
ก่อนกินกาแฟ
ทำไม
อย่างงี้
ทำไมนี่อย่างงี้
อย่างงี้หลังกินกาแฟเอากาแฟเอากาแฟ
กินปุ๊บมา เดี๋ยวเจ๊กินดู
พอหลังจาก
ไปช่วยเลย
มึงกินก่อนอันนี้ก่อนกินกาแฟ
ดู5 4 3 2เฮ้ย
อีกแล้วพูดเลยนะ
เหมือนแน่มีเพื่อนเล่น
และก่อนกินกาแฟ
ทำไม
กินกาแฟก่อนกินกาแฟ
นี่
หลังจากกินกาแฟ
กินกาแฟ
ราคาเท่าไหร่จ้า
ราคาเท่าไหร่ครับ1กล่อง
199
99 บาท
2แถม1 499ค่ะเอามา
อร่อยมากหอมมาก
ชื่อรัชดา
รัชดาเอสคอฟฟี่
ถ้าถามถึงเรื่องของกาแฟสุขภาพจะต้องนึกถึงรัชดาเอสคอฟฟี่ค่ะ
ทำไมต้องชื่อรัชดาพี่เพราะว่า
เจ้าของชื่อรัชดาใช่และอีกอย่างแถวรัชดามันมีที่เที่ยว
ใช่
เคยไปปะ
ใช่
เรื่อง
ปกติ
ถ้านึกถึงรัชดานึกถึงอะไร
ไม่บอกให้ทาย
ถึงรัชดานึกถึงอะไร
นึกถึงพระพิฆเนศไหว้พระ
ให้ตอบอีกรอบหนึ่งถ้านึกถึงรัชดานึกถึงอะไร
อ่างครับผม
แต่จากนี้ไปถ้าพูดถึงรัชดาทุกคนจะต้องจำว่าเป็นรัชดาเอสคอฟฟี่
ดูแม่ดูเบาเลย
เอสคอฟฟี่คืออะไรรัชดาเอสคอฟฟี่คืออะไรถึ กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ
เออ
เตรียมตัวมาดีมาก
ด็อกเตอร์คะ
ต้องเตรียมตัวมาดีมาก
ฮะ
ด็อกเตอร์หน้าหนูพองไปป่ะเนี่ย
ฮะ
ไม่ว่าไม่สวย
หน้าหนูพองไปป่ะ
หน้าไม่พลองหน้ามึงอะหน้ามึงหน้า
ด็อกเตอร์อย่าเพิ่งพูด
ฮะ ตบก่อน
เออพูดพูดด็อกเตอร์พูด
อ่ะสวยแล้วตอบมา
หน้ามึงไม่พลองแต่หน้ามึงพลองพลอง
อ่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงกาแฟคิดถึงรัชดา
อย่าลืมอย่าลืม
เอ็กซ์คาเฟ่
เตรียมตัวมาดีชอบตัวมาดี
จัดไปค่ะ 1 กล่อง199นะคะกดไป1 กล่อง 199 บาท1
นี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จ้า
กล่อง199บาทกดไป1กล่อง199บาทค่ะ
เย้
เมื่อกี้นั่งดูนานกินถั่วกัน เอาอร่อย
เดี๋ยว
มาแท็กวางดิแท็กวางดิแท็กวางดิ
ไม่ต้องขายแล้ว
แต่เดี๋ยวเรากินกาแฟ
โอ้ย
อร่อย
กาแฟกาแฟ
ตดดี
ถั่วอร่อยมาก
ตด
ถั่วนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฮะดร
นี่
กาแฟก็อร่อย
ไข่มุกหรือปลาเรียวกิวไอ้ไข่ปลาเรียวกิว
จะอธิบายว่า ถ้าเราอะไรนะครับ
ไข่มุกหรือเปล่า
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงให้คนรักคอไว้ให้คนรักคอ
เฮ้ยไม่ใช่
ขายกาแฟขายกาแฟ
แม่สงบไปละ
กูชอบ กูชอบไอ้ตัวนี้
ขายกาแฟ
กูชอบไอ้ตัวนี้แต่กูชอบไอ้ตัวนี้
มา
ไอ้ตัวนี้
ขายลูกขาย
จ๋าเบลเลอร์จ๋าเบลเลอร์
รัชดาเอ็กคอฟฟี่นะคะอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะคะทุกคน
นี่ นี่ เอาอะไรอีกอ่ะ
เอาอะไรอีกอ่ะแม่จะอะไรอีก
มึงจะขายถั่วหรือมึงจะขายอะไร
ขายกาแฟ
เอาไปแล้วกาแฟ
อันนี้ไปเก็บ
กาแฟกาแฟกาแฟ
กาแฟของเราเนี่ยรักสุขภาพนะคะ
ซื้อ2กล่องแถม1กล่อง499 บาท กดเลยจ้า
ด็อกเตอร์โอนเลยค่ะด็อกเตอร์โอนเลยค่ะ3กล่องขอบคุณค่ะ
กดเลยจ้ากดเลยจ้า กดเลยจ้ากล่องเดียว
199 บาท
จัดไป
นี่ทำไมด็อกเตอร์ดูไม่มีพลังเลยครับ
ก็เนี่ยคู่แข่งกูเลยเนี่ย
หนูรอดู performance ด็อกเตอร์มากๆเลยนะเนี่ย
กาแฟเนี่ยคู่แข่งกูเลย
จริง
พี่ไม่มีแรงเลยวันนี้
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
อย่าไปแข่งกับเขาเลยกาแฟรัชดาเนี่ยเขาน่าเห็นใจ
ทำไม
เจ้าของเนี่ยคือมีแม่ติดเตียง
เฮ้ย
แล้วก็มีพ่อที่เป็นมีโรค ที่จะต้องจำกัดเรื่องของความหวานเขาก็เลยทำกาแฟนี้ขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะตอบโจทย์ให้กับทุกคนที่รักสุขภาพด้วย
คือ no sugar
ใช่ค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนเนี่ยก็เลยมารวมพลังนี่คือมาช่วยเขา
ยาหวาน ใช่
โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเห็นใจเขาก็เลยอยาก
วันนี้ตั้งใจมากเลยดร
อันนี้คือมึงช่วยมากเลยนะเนี่ย
ช่วย
costume ดิ
มาแบบสบายๆออกจากบ้านมาแบบสบาย
ดรคะหนูพูดอย่างนี้นะหนูเนี่ยตื่นมาแล้วมาเลยไม่มีเวลาแต่งตัวเลยแค่จะทำหน้างง
อันนี้คือช่วยอยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้าน
ชุดแบบกินหมูกระทะข้างนอกอย่างเงี้ย
ชุดอยู่บ้านถามจริงนอนยังไงครับ
นอนอย่างนี้ค่ะเวลานอนนะคะเคยเห็นสปาป่ะหน้าจุกลงอย่างนี้ค่ะ
ๆอยากรู้ว่ายังไงก็จะต้องไปนอนด้วยกันนะจ๊ะ
ไม่มึงโทรหาพี่พจน์ดิใครเอามากองนี้หรือเปล่า ไปตามไปกับถ่ายละครนะ
พี่พอดมึงดูอยู่หรือเปล่าคิดพล็อตออกหรือยังเนี่ย
ใช่พี่พศดูหรือยังดูหรือยังแม่พูดเขาดูหรือยังแล้วสั่งหรือยังกาแฟสั่งหรือยังพี่พศดูอย่างเดียวได้ยังไงสั่งกาแฟ
พี่พศสั่งกาแฟด้วยพี่พศสั่งกาแฟด้วย
นะครับกล่อง199 บาทนะครับ
ครับผม
นะฮะสองกล่องเท่าไหร่พี่
สองกล่องแถมอีกหนึ่งกล่อง
499 บาท
เอาไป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 นี่ 1กล่อง199สามกล่อง499 1กล่อง199สามกล่อง499 1กล่อง199สามกล่อง499โอ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากอ่ะเลิศอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศเป็นการ present ที่เลิศมาก
น่าจะกลับไปบ้านแล้วหลับเลย
ขอบคุณขอบคุณนะคะ ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้กระดิ่งกลับบ้านด้วยค่ะ
ยังถ่ายรูปถ่ายรูป
เราถ่ายรูปกันเจ๊
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศมากเลิศมาก
มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเหนื่อย
เหรอเหรอ
ขอบคุณมากนะครับ
เลิศมากแล้วนี่ไปเที่ยวไหนต่อ
เขากะจะไปที่มาแล้วค่ะ
ช่วงนี้อย่ากลับบ้านเด็ดขาดนะอุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้แล้วเลิศอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เนี่ยลูกค้าเวลามาต้องเตรียมตัวแบบนี้ ใส่หวดแบบนี้
อะไรนะ โอ้ตึง
เวลาใส่ไปขายบ้านฉันนั่นแบบเนี้ย
โทรมาเลย
เหมือนมีแม่สี่คนไหม
เหมือนมีแม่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 
เพื่อนแม่
ที่ทำมีเจ๊เอคนนึงนะ
โอ้โหเหมือนแบบโอ้โหข้าวที่กูดับแล้วอ่ะ กูต้องไป
ตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดี
อย่างนี้มาใหญ่เอาใหญ่อ่ะ
เฮ้ยลองดูอีกที
แม่ดูเบาเลย
เห็นทีรู้ว่าตัวนั้นเป็นทีตาเดียวโอ้โอ้โอ้ตาเริ่มไม้ดีเก็บทรง
ตอนนี้เก่ง
เมื่อกี้ไม่มีที่ยืนเลยนะ
ใช่เบียดเลยนะเบียดเลยนะ
ไม่มีที่ยืนเลยเมื่อกี้
เบียดเลยนะ
อ๋อคนเยอะ
คนเยอะหูเต็มจอเลย
แม่ต้องพูดแล้วโอ้โหตัวมันใหญ่
ไม่คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขามาเต็มเนี่ยต้องปล่อยให้เขาเล่นไป
ใช่
เราอย่าไปขัดเขา
ฝากบอกลูกค้าทุกคนที่กำลังจะ
ฝากบอกลูกค้าทุกคนที่กำลังจะมานะครับเต็มเหนียวไปเลยพี่
จัดไปเลย
คิดซะว่าเป็นเพื่อนกันนะเป็นพี่น้องกันนะครับใส่เต็มที่ไม่ต้อง
อย่ามาหยองอย่ามาหยอง
อย่าไปหยองนะฮะ
อย่ามาอ่อมอย่ามา
อย่ามาอ่อมนะครับที่แม่ไม่พูดผมไม่พูดให้เขาจัดเต็มไปเลยให้เขาสนุกไปเลยเหมือนมาปลดปล่อยอ่ะ
ใช่
มาขายของด้วยมาปลดปล่อยด้วยอย่างนี้สนุกสนุกชอบชอบโอ้แต่เมื่อกี้หูกูดับนะ
พักเมามอยก่อนได้
เมื่อกี้หูกูดับนะ ไอ้เหี้ยถั่วเนี่ยไอ้อิ่มแล้ว
พักสามมัน
โอ้ย ยังไงไหนดูมีข่าวข่าวอะไรบ้างแม่ดูซิมีข่าวข่าวอะไรบ้าง
ไหนข่าวอะไรมีใครข่าวอะไรวันนี้ยังไงนะ
ไหนดูซิมีข่าว
ตกลงพี่สาวเธอ
ใครพี่สาวผม
นะ เขาได้ประกันตัวยัง
ประกันแล้วล้านหนึ่ง
ประกันไปแล้วเหรอ
ประกันไปแล้วล้านหนึ่งออกมาแล้วล้านหนึ่ง ออกมาแล้วออกมาล้านหนึ่ง
อ๋อออกมาแล้วฝากขังเอาฝากขังมาจ้ะคะ
เดี๋ยวการเอาเนอร์
ไม่ล้านหนึ่งแล้วประกันมาแล้ว
ตำรวจค้านการประกันตัวหวั่นหลบหนีมูลค่าความเสียหายสูง
ไม่วันอันนี้มาแล้ว
ออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อเพราะว่าหลักประกันสูง
เออออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ
ออกมาแล้วเออ
เฮ้ยทำไมเจ้าทุกข์เขาเยอะจังเลยวะมีนอกจากเพื่อนแล้วเขามีใครอีกนะ17 ราย
เยอะ
เจ้าทุกข์เยอะไปหมดเลยเหรอ
เออเยอะ
อ๋อ เจ้าทุกข์ไม่ได้ว่ามี 3-4 คนไม่ใช่
อืม
ปรากฏเยอะกว่านั้น
เยอะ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 
สรุปเขาเอาแล้วไอ้คริปโตเปิดได้ยัง
เยอะอยู่เยอะอยู่ หืม
ไอ้ที่กระเป๋าคริปโตเขาเปิดได้ยังอ่ะ
ยังหนูยังไม่เห็นเออหนูยังไม่เห็นหรอกผมยังไม่เห็นแม่ก็ถามแม่ก็ถามเดี๋ยวผมก็หลุดหรอก
เหรอ
แม่ก็ถามไปเรื่อย
นี่ถามมานี่
ถามไปเรื่อยไปเตื่อยผมก็หลุดหมดอ่ะ
เอออ่ะ
อืม
สว
เออ
สววิบูลย์อะไร วิบูลย์ขนำ
อะไร
ขอโทษที่กล่าวหากู้ภัยขี่เจ็ตสกีเล่นในพื้นที่น้ำท่วม
อืม
บอกได้ข้อมูลมาแบบนั้นอีควาย ที่บ้านไม่สอนเหรอการได้ข้อมูลอะไรมาต้องกลั่นกรองอีสึงตึงง่าวใครเขาจะไปนั่งเล่นเจ็ตสกีในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
สึงตึงแล้วก็มาขอโทษขอโทษอะไรตอนที่ได้แสงไปแล้ว
อืม
แสงเฉาเฉาแบบนี้มึงก็อยากเอาเหรอตลกจริงๆคนเราอ่ะแล้วเธอสัมผัสว่าจะได้ไหมนี่
อืม ไม่ผมไม่สามารถผมบอกว่าไอ้ กู้ภัยที่ไหนจะเอาเรือคำละเป็นแสนเป็นล้านข้ามไป ข้ามน้ำทะเลไปขี่
แค่ยกเจ็ตสกีใส่รถแล้วก็ไปถึงเนี่ยนั่นก็เสียตังค์ตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้วใครก็จะไปนั่งขี่สึงตึงจริงๆ
อืมอาสาเขา และอาสาเขาใช้เงินตัวเองทุกอย่างไม่ได้ขอรัฐไม่ได้แบบมีเงินรัฐบาลเหมือนสมมตินี่
สวไปตรวจสอบดีกว่าว่ามีคนในพื้นที่เนี่ยเอานั่นเอานี่เนี่ยไปขี่ขับแถวนั้นเสร็จแล้วก็ไป
เออ
เขาเรียกว่าเก็งกำไรกับชาวบ้านมีจริงไหมประเภทไอ้คนเนี่ยไอ้พวกนักเลงแถวนู้นหรือใครก็ตามแต่เนี่ยปรากฏว่าไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไปโกงราคาเขาเรียกว่าอย่างนั้นมีจริงไหมไปตรวจสอบอย่างนั้นดีกว่า
เออ อืม ใช่ อืม
เราเป็นสมาชิกสภาเราควรจะต้องไปเป็นอยู่ในกรรมาธิการก็ไปหาข้อมูลมาให้ประชาชน
ถูก
ช่วงนี้เมาส์มอยนะ ยังไม่ปักตะกร้านะทุกคนถามได้เลย อยากจะ
จัดไปนะ
อืม
ถามอะไร
ทุกคน
ให้สามคำถามไป
อ่ะให้
อย่างแม่บอกว่าสวสสเนี่ยตังเงินเดือนเนี่ยประมาณ120,000นะไม่รวมเบี้ยไม่รวมอะไรนะมีประกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ถามมาเลย ไม่รวม ทุกอย่างแล้วก็ถ้าเกิดว่า
เออ
เป็นสมาชิกสภาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะได้เบี้ยบำนาญด้วย
อืมอืม
กฎหมายที่สสออกเองเพื่อตัวเอง
ใช่
ได้เบี้ยบำนาญด้วยแปลว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไม่ได้ปลดคือปลดประจำการไม่ได้เป็นสสแล้วก็ได้เบี้ยบำนาญ
แล้ว อืม แล้วประเด็นคือเงินที่ได้แสนสองแสนนี่คือเงินภาษีพวกกูนะ
ต่อเดือน
ที่กูต้องจ่ายนะ
ไม่เป็นเงินเดือนแสนสองแสนเนี่ยพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้ใช้หรอก มันได้มากกว่านั้น
อ่า
มันได้มากกว่านั้นถ้ายิ่งเป็นสวสีนั้นสีนี้เนี่ยก็จะไปได้จากเจ้าของถิ่นอีก
อืม
เจ้าของบ้านเข้าใจไหม
อืมแต่ไอเงินไม่ที่เงินเดือนทุกวันทุกวันที่ได้นี่คือภาษีของพวกเราทุกคนนะ
ใช่ ภาษีพวกกูเนี่ยขายของแล้วก็ต้องส่งภาษีเนี่ย
ใช่
เออ
ณที่จ่ายนะ
เออ
แต่ละเดือนแต่ละปีนะ
เออ
ใช่ไหมแม่
ใช่แต่ละเดือนเนี่ยต้องเสียภาษีแวตประชาชนแม่ค้าแม่ขายเนี่ย
ใช่
เออ
บริษัทก็ต้องเสียต้นเดือนกลางเดือนนี่นะ
ใช่อันนั้นก็จะเป็นภาษีอีกอันนึง
เออ
เออ
มึงคิดดู
ภาษีนิติบุคคลก็ต้องจ่ายภาษีแวตก็ต้องจ่ายภาษีบุคคลธรรมดาก็ต้องจ่าย
แต่ว่าเสียภาษีไหมเนี่ยถอยภาษีไหม
เสียไหมล่ะสวก็ต้องเสียภาษี
เออเสียไหม เออ
เสียภาษีแต่ว่าคำถามคือเสียสู้พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้หรอก
เออ
ภาษีเนี่ยดาราจ่ายมากสุด
ถูก เออรู้เลยจำไว้เลยนะ ถึงไม่ค่อยจะวุ่นวายกับสสแต่สสพวกกูด่าหมดอะ
เออ
เงินกูพวกกูทั้งนั้นเนี่ย
เออ
หัดก็สำเนียก
เขาบอกเสื้อเหลืองดูเศร้าๆคืออะไรเอ่ยเสื้อเหลืองใครเอ่ย
ฮะ
เสื้อเหลืองใคร
กูมีแต่เสื้อแดง
เสื้อเหลืองใคร
มีเนอร์เสื้อเหลือง
ใครใส่เสื้อเหลืองวะ
ไม่มีนะ
ตาบอดสีหรือเปล่า
ที่มึงเอาลูกกอก
คุณเห็นใครอ่ะ
ไม่มีไม่มี
มึงเลี้ยงลูกกอกก็
ไม่มีไม่เลี้ยง
นี่ไง
นี่ไง
ไม่อันนี้ใส่ชมพู
มึงตาบอดสีแล้วล่ะกูว่าแล้วตาบอดสีแล้วหนักแล้วสมองพวกเนี่ยตาบอดสีไปเช็คตาด้วยนะ
ข้างหลัง
สยามเลเซอร์เนี่ย
ลูกเอาลูกอันนั้นมายืน
อันนั้นมันลูกโอ้ย
ไม่ยืนไอ้พามยืนถือถ้วยอยู่ไง
เมื่อกี้ยืนแล้วใส่แว่นอ่ะยืนชะโงกหน้าอยู่ตรงไหนพี่อ่ะ
เออนี่
เอามา
เบี้ยคนชรากับคนพิการเดือนไม่ถึงพันแต่เงินเดือนสสวันละ5,000วันละ1,500อะไรวะ9 สส
สวัสดีทุกคน
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วกลับหน่อยสิคิดถึงแท็ก
สวัสดีจ้า
โอ้โห
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
อ๋อสวัสดีค่ะมาแล้วเจ๊ผัวเผลอ
มาแล้ววันนี้ผัวมาแล้วต้องแบบแท็กเราห่างกันสักพัก
ได้
มาจากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศแล้วไปรับมาแล้ว
เจ๊ผัวเผลอมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะทุกคน
แม่นั่งเลยไม่เป็นไร
อาจารย์ค่ะวันนี้มีอะไรคะ
วันนี้มี
เสี่ยงดาอีกแล้ว
เสี่ยงดา
อ๋อเสี่ยงดา
ค่ะ
จัดไปอ่ะทุกคน
ใครก็คือว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดบวมเนาะแล้วก็ใครที่แบบทานโซเดียมเยอะๆอย่างวันนี้เรากินไปหลายขนาดแม่นะปูเปอร์หมึกหลายอย่างนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดโซเดียมนะคะหรือว่าใครดูแลสุขภาพอยู่ก็สามารถทานตัวนี้ได้ตัวนี้1ซองเนี่ยจะเท่ากับมีผักเชียงดาถึง648
หลาย
กรัมนะคะถ้าเท่ากับคุณทานผักเนี่ยถ้า2ซองก็เกือบ1กิโลครึ่งนะคะตัวนี้ก็จะมีรสชาติอย่างที่ทำมาให้คุณแม่กับพี่แท็กทานเนี่ยก็คือจะเป็นแบบรสชาติเป็นแบบใส่โซดาผสมด้วยเป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะตัวนี้ทานแบบร้อนได้แล้ววันนี้เรามีเมนูพิเศษมาก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอามาใส่โรยในผงสลัดสำหรับคนที่ชอบแบบดูแลสุขภาพ
ใส่สุขภาพมาปุ๊บแล้วก็ฉีกซองใส่ แล้วก็โรย
ใช่ค่ะโรยผงลงไปได้เลยค่ะตัวนี้ก็
เราฉีด
คือตัวเนี้ย
น้ำสลัดไปก่อน
คือจริงๆแล้วตัวของ Be Healthy Drink Plus ตัวเนี้ยค่ะ ตัวผงชงดื่มตัวเนี้ยรสชาติมันจะออกหวานแล้วก็เปรี้ยวใครที่แบบไม่ชอบมะนาวนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ตัวเนี้ยไปแทน
ครับ
ใส่2ซองแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยค่ะ
ปกติราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาปกติอยู่ที่ราคากล่องละ 999 บาท แต่วันนี้ให้พี่แท็กในราคา 199 ลูกค้านะคะ ลูกค้าใหม่ แล้วก็เรามีเซ็ตตะกร้าที่เป็น 6 กล่องด้วยให้ 999 เหมือนกันนะคะ แต่จะมีให้ 2 ตะกร้า ตะกร้านี้จะอยู่ 199 นะคะ จะมี 10 ซอง
175 บาทครับตอนนี้
กดเลยสายสุขภาพ
ของเราดูเงียบๆนะ ของเราดูเงียบๆนะเมื่อกี้เต้นเหนื่อยใช่ปะ
เหนื่อยมากชิมแล้วชิมมา
พี่เต้นได้ไหม
อยากให้ชิมรสชาติ
รสชาติเป็นยังไง
พี่เต้น
วันนี้เต้นเหนื่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากแล้ว
อร่อย
ตัวนี้มันจะมีผักเชียงดาชะเอมเทศดอกเก๊กฮวยมะนาวแล้วก็หญ้าหวานนะคะ ใครที่แบบทานน้ำตาลไม่ได้หรือว่าดูแลสุขภาพควบคุมอยู่เนี่ยสามารถเอาตัวนี้ไปใส่เป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพได้เลยค่ะเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพ
คือเมื่อวานเนี่ยทานหนักส้มตำมาเนี่ยแล้วตอนเช้าเนี่ยทานสลัดแล้วก็ใส่ผงเรานี่คือลดอาการลดบวมลดโซเดียม
พิเศษมาให้เป็นแบบสลัดโรยในสลัดได้หรือว่าเอาไปใส่ในโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ เอาผงตัวนี้ไปโรยวันละ1ซองนะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้ใครขับถ่ายยากนะคะ นอนไม่หลับตื่นกลางดึกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้เลยค่ะ
ทุกคนจัดไปนะตัวนี้คราวก่อนเราเคยกินกันแล้ว แล้วก็เราเคยจัดจำหน่ายแล้วคราวที่แล้วจัดโปรโมชั่นวันนี้เราจะจัดโปรอีกรอบหนึ่งปกติ1กล่องมีกี่ซองนะคะ
10ซองค่ะ
10ซองปกติเราขายเท่าไหร่นะคะ
590
วันนี้ขายแค่1กล่อง
199 บาท
จัดค่ะแม่
กดเลยจ้า
ทุกคนสามารถเอาไปทำหลายเมนูแล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นผงโรยกับอาหารได้อันที่1อันที่2ก็คือใช้เป็นชากินได้
แบบ
ชาร้อนได้อันที่3คือใช้เป็น soft drink ได้ไปผสมกับน้ำดื่มเอาไปผสมกับน้ำหวานเอาไปผสมกันกับโซดาได้และสามารถและก็ต๊อกไปนิดนึง
นิดนึง
มาใจดี
รู้เรื่อง
อันนี้เราเป็นแบบร้อนแบบของคุณแม่เป็นแบบเย็น
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ชอบทานน้ำหวาน
เลิศอันนั้นของเธอร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
เลิศ
สำหรับคนที่ชอบทานน้ำหวานค่ะเราเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ชงผสมโซดาได้
ผักเสียงดาเนี่ยปกติอยู่ทางภาคเหนือผักเสียงดาปกติเขาจะเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกแล้วก็อยู่ในคันนาอะไรต่างๆและผักเสียงดาเดี๋ยวนี้เขาก็จะต้องปลูกเพื่อที่จะเอาเนี่ยตัวสารสกัดมันผักเสียงดาปกติเหมือนแบบคล้ายๆมันเป็นตระกูลคล้ายๆเดียวกันกับพวกผักคาวตองอะไรเงี้ยผักคาวตองก็จะไปทำอย่างอื่นผักเสียงดาเขาก็ไปกินกับน้ำพริกผักคาวตองบางทีเขาก็ไปกินกับลาบปลาแต่ผักอันเนี้ยเขาก็เอามาเป็นเอาสารมาสกัดแล้วก็เอามาเป็นเนี่ยน้ำผักเสียงดาโอเคนะคะทุกคนน้ำผักเสียงดาเนี่ยคือเป็นงานวิจัยของบรรดาพวกมช.พวกเชียงใหม่พวกอะไรต่างๆงานวิจัยพวกนี้มันก็จะดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
จัดไปค่ะ5 4 3 2 1 199กดค่ะ
ไม่แต่ใส่สลัดนี่อร่อย
อร่อยใส่สลัดก็อร่อย
กินมันเพลินเลยเนี่ย
รสชาติดีไหมพี่แท็ก
กินมันเพลินเลยเนี่ย
ใส่สลัดก็อร่อยเธอทุกคน
ไปทำยำทำอะไรต่างๆก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ไปแทนได้เลยค่ะ
กดเลยนะบ้านนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่สุขภาพนะแล้วก็อยากจะได้น้ำดื่มที่มันแบบนะใส่น้ำใส่โซดาอะไรไปแล้วมันก็อะไรมันแบบช่วยสุขภาพดูแลสุขภาพมันทำอะไรได้บ้างนะ1 2 3 1
ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
อันที่สอง
ใครที่ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับรูปร่างก็สามารถใช้ได้
อันที่สอง
แล้วก็อยากหวานนะคะทานได้เลยหรือว่าใครที่ชอบทานชานมไข่มุกหรืออะไรต่างๆเอาตัวเนี้ยไปเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตได้เลย
คือคุณก็สามารถกินหวานได้เหมือนเดิมแต่เขา no sugar แล้วตัวเนี้ยมันก็จะเป็นสารสกัดที่มาจากผักเสี้ยงดาผักเสี้ยงดาก็จะช่วยดูแลร่างกายแล้วก็ไปลดต่างๆในร่างกายลดนั่นลดนี่ลดต่างๆลดที่ประเภทที่พวกเธอเป็นอ่ะพวกหวานมากเบามากสูงมากดันมากทะลุดุดันอะไรเงี้ยมันก็จะไปลด คือมันเป็นเหมือนสามัญประจำบ้าน
และลูกค้าเก่าของพี่แท็กเนี่ยเดือนเมื่องวดคราวที่แล้วที่เราขายกันไปนะคะเซต1กล่องวันนี้เราก็จัดเซต6กล่องมาให้ด้วยก็จะถูกลงไปอีกเฉลี่ยแล้วตกแล้วก็จะเหลือกล่องละประมาณ140 บาท150 บาทนะคะได้ไป6กล่องในราคา999พี่แท็กทานไม่หยุดเลยแปลว่าอร่อยมากน้ำสลัดดีเนาะมันทำให้รสชาติน้ำสลัดมันดีขึ้น
มันทำให้รสชาติของน้ำสลัดมันดีขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าได้สุขภาพด้วยนะทุกคนคือถ้า6กล่องคือ999แต่ถ้าคุณกดกล่องเดียวคือ199 บาท
ใครยังไม่เคยทานอยากลองก็สามารถ
กด
ตอนนี้6กล่องตอนนี้6กล่อง969 บาทนะครับ
ทุกคนมันอร่อยมากนี่กินไม่หยุดเลยเนี่ย
หมดแล้วอะ
หมดแล้วทานหมดเลยพี่แท็ก
เพราะว่ารสชาติอร่อยยิ่งถ้าใส่ในยำอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วไปใช้
ได้หลายเมนู
ทุกคนกดไปเลยค่ะทุกคนจริงๆควรจะมีไว้ในบ้านนะคะแล้วก็สามารถชงเป็นชาร้อนได้สามารถชงที่จะเป็นเหมือนถ้าชงเป็นชาร้อนเหมือนกับคุณกินน้ำตะไคร้อ่ะคล้ายๆเลยเหมือนคุณกินน้ำตะไคร้เลย
ใส่ในเครื่องดื่มต่างๆได้เลยนะคะดูแลสุขภาพได้และใครที่ขับถ่ายลำบากนะคะหรือว่าทานไปแล้วแล้วรู้สึกว่ายังถ่ายได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะช่วยเราได้ตอนช่วงเช้านะคะจะทานเวลาไหนก็ได้จะทานเช้าทานก่อนนอนได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เรามีเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพให้ด้วยค่ะตัวนี้สามารถเช็คข้อมูลดูได้นะคะผ่านอย.ฮาซับฮาลาลนะคะฮาลาลคนอิสลามทานได้นะคะและเราจดมาในรูปแบบของเครื่องดื่มนะคะจะไม่ใช่เป็นอาหารเสริมดังนั้นสามารถใช้ได้เวลาไหนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
กดได้เลยนะคะในตะกร้านะคะโปรโมชั่น
กดเลยค่ะ
นะคะโปรหนีสามีมานะคะเพราะว่าสามีมาแล้วนะคะแอบมาได้ไม่ได้ค่ะแม่แอบยิ้มนะเพราะว่าสามีมาแล้วแล้วก็ให้มาขายในครั้งหนึ่งก่อน ยังไงก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันยังไงรบกวนฝากกดตะกร้าด้วยนะคะโปรนี้สุดคุ้มเลยซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้
จัดไปนะจ๊ะทุกคน
ทุกคน
ทุกคนตัวนี้นะคะสามารถทำเป็นแบบว่าพวก soft drink ได้ค่ะ อันเนี้ยนะคะฉันเคยเอาไปทำเป็น soft drink เอาไว้เป็นแบบ welcome drink ของเพื่อนๆ เวลาใครมาปาร์ตี้อย่างเงี้ย welcome drink อันเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นวุ้นก็ได้นะ อย่างเช่น คือคุณเอาไปใส่แบบใส่ช่อง freeze อ่ะ
ครับ
เออแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเป็น freeze freeze ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เกล็ดหิมะ
เกล็ดหิมะ แล้วคุณก็เอาไปใส่แก้วเออ
ค่ะ
รสมากอร่อย
ผสมได้ค่ะ
หรือบางทีก็เอาไปผสมกับพวกเบียร์บูบอยพวกนั้นน่ะ
วันนี้เราจะมีสารสกัดทั้งหมด 5 ตัวนะคะ มีผักเชียงดา มีชะเอมเทศ มีดอกเอ็กฮวย มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีหญ้าหวานนะคะ ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วดูแลเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็รูปร่างอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ใครมีปัญหาสุขภาพ หรือตัวเราเองเนี่ยต้องการที่จะดูแลรูปร่างเรา หรือว่าไปออกหลังออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานตัวเนี้ยแทนน้ำหวาน มันจะช่วยทำให้สุขภาพเราเนี่ยดูสดชื่นมากขึ้นนะคะตัวนี้
โอเคนะคะ ทุกคนจัดไปเลยนะคะค่ะถ้าใครพร้อมแล้วก็เจอเลยนะคะ 5 4 3 2 1
กดเลยจ้า กล่องนึงมีกี่ซองนะผมขอ
หนึ่งกล่องมี10ซองค่ะ
ซองนะ10ซอง
มันจะมีแบบนี้เลย
3แถม3ตัวนั้นนะคะ ที่ได้ให้ไปทั้งหมด 6 กล่องอาจจะได้ทั้งหมด 60 ซองทานได้ประมาณ 2 เดือนค่ะ แต่ 1 กล่องก็ทานได้ 10 วันค่ะ
จัดไปค่ะ
ในหนึ่งซองเนี่ยนะพี่แท้ก็คือว่าเราจะได้ผักเชียงดาถึง 648 กรัมนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานผักหรือว่าไม่ชอบทานผักที่เป็นใบเขียวอะไรเงี้ยเอาตัวเนี้ยไปทานแทนผักได้
นะ
นะคะ
ใครสนใจกดได้เลย ผมเห็นพี่ไลฟ์ใน TikTok ด้วยนี่พี่
ใช่ค่ะคุณแท้ก็ผ่านไปผ่านมา
เนาะเห็นแบบว่า
เห็นอยู่
แวะเข้าไปเยี่ยมเรา
ถ้าไปเยี่ยมไปเยี่ยมที่ไหน
ก็ไปเยี่ยมที่ JK Group ได้เลยค่ะนะคะ ในช่อง JK Group ได้เลยนะคะ เราก็จะมีขายสินค้าหลายตัว ก็มีตัวนี้เป็นตัวหลักที่เรายืนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าขอบ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้อง
ถ่ายค่ะ
ถ่ายรูป
ไม่เพิ่งมาครั้งแรกเขิน
โอ้โหจากครั้งแรกเหรอ
พี่แจ๊คบอกโอ้โหกินซะอิ่มเลยลูกท้องเลยอ่ะ
พี่ทายกินอิ่มมากอุ้ยตายละขอขอบ
ตัวเบอร์ต้องขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปี
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากเลิศมากเลิศมาก
แล้วเจอกันอีกทีนึงนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ไปเลย
เจอกันนะจ๊ะ
ไปเจอบ้านคนเฒ่า
คุณแม่เจอบ้านคุณแม่
บ้านคนเฒ่า
วันนี้พี่แบบว่าพี่แท็กเมาเราว่าแบบว่ารวมสาวสาวรุ่นใหญ่
สาวสาวรุ่นสาวสาวสาวชอบเวลาแม่อยู่กับกลุ่มชอบ
เดี๋ยวให้น้อง
อร่อยมากคิดอร่อยมากอ่ะแม่
แต่มันทำได้หลายอย่างนะ ผักเสียงดาเนี่ย บางคนไม่รู้เรื่องนี่แบบเสียโอกาสมากเลยนะ
ใช่
ผักเสียงดานี่อร่อย คือมัน
คืออร่อยอร่อยอ่ะ
ปกติเนี่ยแถวแถวภาคเหนือเขาจะเอาไปต้มกับน้ำพริกนึ่งกับน้ำพริก แต่ว่า งานวิจัยเขาพบว่าตัวผักเสียงดาเนี่ย มันจะไป ลดไอ้พวกนั้นพวกนี้ในเส้นเลือดเราแล้วก็ทำให้ร่างกาย balance แล้วก็พวกเป็นนั่นเป็นนี่สามารถกินแล้วร่างกายมัน boost มันลา balance แล้วก็ตัวผักเสี้ยงดาเนี่ยมันจะช่วยบำรุงและดูแลร่างกายให้สมบูรณ์ให้สมดุลอ่ะ
ครับ อร่อยมากคุณเจ้า กินจนอิ่มเลยกู
จัดไปจ้า
กินจนอิ่มเลยเนี่ย
ของกินให้หมดเลย
ของกินบ้านเฮา
ต่อไปเป็น
กัดว่า
ลิปเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ
ยังไงวะ มันยังไงวะพี่ต่อ
อยากรู้เหมือนกัน
อะไรคือลิปเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ
lip tint ไง
เดี๋ยวต้องครับเดี๋ยวต้อง
lip tint ไง lip tint ไง
ต้องให้เจ้าของเขามาบอก
ลิปเซรั่ม
ลิปเซรั่ม
ลิปแม่เปลี่ยนสีได้เหรอพี่เปลี่ยนสีได้เหรอ
เปลี่ยนสีได้มี อันนี้มัน